Not on my watch เหลือคือ complete match without any your our unit ได้ฮะไปเอามาตอนไหนเนี่ย ช่างมัน แล้วก็อีกอันนึงคืออะไรวะ ไป ผมมีกำลังใจเล่นต่อเพราะเขาเลิกกับ Acid Rain แล้วเนี่ย โอเค อันนี้นะผมมันคือ อะไร Sleeping Swamp ผมเอาเป็น hard เนาะ hard ไปก่อน อันนี้น่าจะยากอยู่ เดี๋ยวแท็บ edit ใหม่ก่อนนะฮะ อันเนี้ยเอามาแทนอันนี้เลยนะครับผมไก่มากตอนนี้คือ Charge enemy unit apply one electric damage and enchant electric spell effect น่าจะแบบว่าตีแล้วติดไฟสายฟ้าอะไรอย่างเงี้ยปะไม่รู้นะ ผมไม่รู้ไม่รู้สามจบ ไปเล่นกันเลย รออะไรครับเนี่ย ได้เวลา speedrun แล้วนะครับผมนะ โอเค survive ambush ambush อีกแล้วเหรอวิด่านบึง Rip Rider เหรอเฮ้ยอิบอายละ สวย สวยแล้ว ตอนนี้ ตายตายตาย ตอนนี้ตาย พูดได้คำเดียวฮะ ไม่รอดแน่ กูไม่รอดแน่ คุณเลยคุณเลย รีบรีบรีบเร็ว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 เฮ้ยเร็วดิ เร็ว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  ตอนนี้เรากำลังตาย เราจะตายกันหมด โอเค โอเคเสกเสก skeleton มาก่อนเสียวว่ะโอ้ย เฮ้ย น่ากลัว น่ากลัวว่ะ Rift Rider มันจะตื่นตอนไหนผมยังไม่รู้เลย โอเคฮะ เอาชีวิตรอดอีกสองนาทีครึ่ง โอเค เสกฮานุมาเสกฮานุมาครับผม น่าจะ น่าจะได้อยู่ อันนี้ผมจะไม่ใส่เสียง Dream Speed Run แล้วกันเนาะ อันนี้มันน่ากลัวมาก มันจะเป็น Ambush ใช่ไหมเฮ้ย ไง Rift Rider อ๋อ Riptor เหรอเขาเป็น Riptor เฉยเหรอวะ อ๋อ อันนี้เป็นแค่ Riptor เฉยฮะ ซึ่งได้ห้าร้อยอืม เฮ้ย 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 เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวอยู่ เฟี้ยวอยู่ โอเค อ๋อ นี่ไงโอ้ยิง ยิงดิไอ้หนุ่ม ยิง เออ สวยโหกวนจัดอะโอ้โห แล้ว แล้วไงต่ออะกดดิ กดเลย เร็ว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  เออ สวย ช่วยกันยิง ช่วยกันยิง สวยอ้อ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อน อยู่นี่ก่อนฮะ คอยเฝ้าไว้ก่อน ร้อยไม่โอ้ shit shit โอ้กลับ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 เร็วเข้ากลับเร็วเข้า โอ้ my god อีกหนึ่งนาที อีกหนึ่งนาทีเท่านั้น เฮ้ย ป้อมแตกเรียบร้อย ป้อมแตก เอือ กูไม่น่าเล่น hard เลย ป่ะงั้นงั้นผมเอา normal เนาะ ไป ไม่น่าเล่นเลยทีนี้ สี่ตัว โอเค น่าจะง่ายอยู่ไหนนะ โอเค แค่นี้ก็น่าจะรอดแล้วปะ อีกสี่สิบวิ เออ รอดแล้วเว้ย เย้ เล่นโหมด normal ก็ง่ายดีเหมือนกันนี่มา โอ้ย เฮ้ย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  เดี๋ยวน้ำแข็งมา ผมอยากแก้ตรงเนี้ยมากเลยอะ อยากเล่นหาน่ะ ไปเดี๋ยวผมแก้มือผมจะใส่แล้ว เฮ้อ แก้มือแล้วกัน Select map had red as the bunny Destroy the enemy statue โอเค ต้องให้ได้อย่างนี้ดิ โอ้โห ทำไมผมรู้สึกถึงตอนผมเล่น Stick War ภาคหนึ่งด่านไอฮิวเลยวะ
นี้ คอยออกไปไหนไม่ได้คอยโดนขังอยู่ในน้ำแข็ง
เหมือนเป๊ะ เดี๋ยวดิ โอ้ Shit เอาไหม เอาไหมล่ะ อืมขุดเลยๆโอ๊ย เผื่อไปกดกดไม่ แล้วห้าสิบเพชรที่ผม โอ้โห สภาพ ไป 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 ลุย ลุยแด้ ฆ่ามัน โอ้โห ตอนนี้กูโรคจิตแล้ว เอา เอาป้อม ป้อม คนแพ้ก็แพ้ไป ส่วนคนชนะตีป้อมเว้ยไอ้หนุ่ม สวยกดโกรธเรียบร้อย โอเคสโนสควอลนะฮะ โอ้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  โอเค เทคโนโลยี อ๋อ อ๋อ มี teach point อยู่ อ๋อ เออ โอเคนะผม เดี๋ยวผมจะมาดูใหม่นะครับผมจะมาอัพใหม่นะครับผม ตอนนี้ไปละ บ๊ายบาย